สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ในงานของ Oops Meet and Greet นั่นเอง และตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Happy Egg Collagen นะจ๊ะ ก็ได้พบกับเราสองสาวนะคะ ก็คือน้องแพนนะคะ แล้วก็
เจ๊ออยค่ะ
เจออยนะจ๊ะบ่งบอกถึงอายุมาก วันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับอะไรบ้างคะพี่ออย
มีเกมรางวัลนะคะ มีเกมชิงรางวัลด้วย
สามารถที่จะเชิญลูกค้ามาเล่นได้ด้วยนะ ซึ่งเป็นเกมเป่ายิงฉุบอะไรคะ แทงอะไรคะ
แอปเปิลค่ะ ส้มค่ะ เชอร์รี่ค่ะ แล้วก็บลูเบอร์รี่ค่ะ เป็นแบบว่าบำรุงสายตา แล้วก็บำรุงสมองนะคะ เหมาะกับวัยเรียน วัยรุ่น วัยทำงาน คุณพี่ก็เหมาะทุกวัยแหละ
สุดยอด ลูกอมค่ะ มันเป็นลูกอมไม่ธรรมดา มันเป็นเรื่องที่ลึกลับมากๆเลยจะบอกว่ามันเป็นลูกอมที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน
รวมนมเด้งอึมอึม
<laughs> อันนี้ก็เลยให้คุณพี่เขาถือเอาไว้ไง เพราะว่าไม่มีนะคะแล้วต่อมาอันนี้ลูกอมคาวิงไซเวอร์นะคะ เป็นแบบช็อกโกแลต white นั่นเองอ่ะ อมอมอยู่ดีไอ้นมต้ม มีขายนะจ๊ะที่ Happy Egg เท่านั้น อร่อยไหมคะคุณพี่ อุ้ยกินแบบว่าโอ้สุดยอดทานง่ายไหมคะทานง่ายใช่ไหม
อร่อยค่ะ อร่อยมากแล้วก็ทานง่ายมากเลยค่ะพี่ เมื่อกี้ลองแอปเปิลไป โอเคเลยค่ะ รสชาติอร่อย แล้วก็แถมยังช่วยให้เรื่องผิวพรรณดีขึ้น
อยากจะสอบถามนิดนึงว่ามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ดูแลผิวใช่ไหมคะ ก็จะเน้นเหมือนกินแบบพวกผักผลไม้อะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
ก่อนออกแดดทากันแดดอะไรเงี้ยกลัวแดด
ทานพวกน้ำผักผลไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่นอนดึกครับ
คือเหมือนกับว่าคั้นจากพี่คนนี้มาอีกทีหนึ่งคั้นผักผลไม้จากพี่คนนี้มา เขาอุตส่าห์ชิมนะคุณน้องค่ะ เป็นไงคะคุณพี่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมต้องอย่างงี้ถ้าอร่อยต้องกดไลค์ไปฟังพี่พี่ปอง เป็นไงเป็นไง อร่อยอ่ะเมื่อกี้ชิมคอลลาเจนไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อันนี้รสอะไร
รส รสอะไร
อ่ะสีม่วง อันนี้เป็นรสเบอร์รี่นะคะ ช่วยเรื่องบำรุงสายตา แสดงว่าน้องแบบสายตาไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้ปะ
สายตาสั้น
สายตาสั้นแต่รักฉันยาวนะจ๊ะ
ตามนะคะ Happy เอได้จากนี่ค่ะ สื่อต่างๆ นี่กดไลค์ได้นะคะนี่
ก็คือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะคุณพี่ เราก็จะมีเป็น Instagram
ไอ จี ของเรานั่นเอง
อ่าหรือว่า Line นะคะ หรือว่าเราจะสามารถส่งสติกเกอร์ <laughs> อ่ะ จบไปนะจ๊ะ
Happy เอนั่นเองโอเค
ที่ Facebook โอเคป่ะ <laughs> ดูปากนิดนึง Facebook